ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดี ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะ จากการที่สปสช.ยกเลิกสัญญา บัตรทองนะครับกับคลินิกและโรงพยาบาลหกสิบสี่แห่ง โอ้โหเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นประชาชนที่กระทบสิทธิ์เนี่ย ประมาณ แปดแสน คนนะครับที่ไปรักษาที่สถานพยาบาลโรงพยาบาลคลินิกหลายแห่งก็เจอป้ายบอกว่ามีการยกเลิกเป็นเครือข่ายบัตรทองแล้วนะครับให้ท่านเตรียมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นเนี่ยข่าวสารแบบนี้ผมคิดว่า มันจะต้องบอกให้ผู้ใช้บริการรับทราบล่วงหน้าก่อนไหมล่ะครับว่าสปสช.จะยกเลิกกับหน่วยสถานบริการเหล่านี้เนี่ยเพื่อให้เขาตั้งหลักได้นะว่าจะไปรักษาที่ไหน มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบก่อนไหมและให้ทั่วถึงด้วยแต่นี่มันฉุกละหุกเกินไปนะครับ โดยสาเหตุที่มีการยกเลิกก็บอกว่าเนื่องจากว่ามีการตรวจสอบพบการทุจริตนะครับมีการสวมสิทธิ์ของประชาชนที่ใช้บริการวันนี้จึงจำเป็นต้องมีการยกเลิกซึ่งการยกเลิกดังกล่าวกระทบคนมากถึง แปดแสน คนนะครับที่สำคัญก็คือว่าคนเหล่านี้นะครับเขาไปใช้บริการวันนี้แล้ว ปรากฏว่าไม่ได้รับบริการ แล้ว ทั้งเวลาที่เสียไปทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆที่ตามมามันก็เกิด ความสูญเสียนะผมว่าเสียรายได้เสียรายเยอะแยะมากมายทีนี้ก็บอกว่าก็แนะนำให้บุคคลที่ได้รับผลกระทบไปใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลในโรงพยาบาลอื่นนะที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับในเขตของกทม หรือโรงพยาบาลที่เป็นคลินิกที่เป็นคู่สัญญากับสปสช.ถ้าตอบแบบนี้ก็ต้องถามว่าเอาแล้วประชาชนทั่วไปเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าโรงพยาบาลไหนที่ยังอยู่เป็นคู่สัญญาบ้างโรงพยาบาลไหนที่ถูกยกเลิกหกสิบกว่าแห่งนี้บ้างเขาต้องไปตามข่าวอีกซึ่งมันก็เสียเวลาใช่ไหมครับเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายโอ้โหมันมันไม่มีการประสานล่วงหน้ามาก่อนเลยนะ ในขณะเดียวกันครับก็มีกลุ่ม ผู้ป่วยสี่กลุ่มนะที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องได้รับการรักษาเช่นผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยคลินิกชุมชนกลุ่มโรงพยาบาลที่รับส่งต่อซึ่งโรงพยาบาลนัดผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการยุ่งยากโดยการต้องติดต่อขอรายชื่อมีการประสานเตรียมโรงพยาบาลรองรับการรักษาต่อเนื่องของกลุ่มนี้ไว้นี่กลุ่มแรกนะกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่รักษาตัวอยู่ใช่ไหมครับและกลุ่มที่สามเช่นหญิงตั้งครรภ์ที่เขานัดวันผ่าตัดนัดวันคลอดไว้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็กลุ่มที่ต้องต้องรักษาตัวต่อเนื่องของกลุ่มที่สี่เช่นผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตอย่างเงี้ยต่อเนื่องทั้งสี่กลุ่มเนี่ยเป็นผู้ป่วยเร่งด่วนนะ ท่านสามารถติดต่อนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้ที่สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสอบถามให้ชัดเจนนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลในวันนี้นะก็อาจจะยังไม่กระทบวันนี้มีข่าวดังมากเกี่ยวกับเรื่องการใช้บริการวันนี้คนที่ไปแล้วก็ก็โอ้ผมต้องเสียใจกับท่านจริงนะท่านไปเสียเงินเสียทองไปแล้วนะครับแต่ว่าต้องกลับมาตั้งหลักครับว่าเราจะไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลไหนดีก็ขอให้ลูกหลานช่วยกันค้นหาว่ายังมีโรงพยาบาลไหนที่เป็น เครือข่ายกับสปสช.อยู่หรือถ้าจะไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐอื่นท่านต้องเตรียมความพร้อมนะครับข่าวสารแบบนี้ไม่อยากให้เกิดแต่ผมว่ามันเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องช่วยกันกระจายข่าวใช่ไหมครับอย่างน้อยๆที่บ้านเรือนเคียงกันเนี่ยท่านก็สามารถบอกกันได้ว่าสิทธิ์บัตรทองตอนนี้เนี่ยไปรักษาโรงพยาบาลนี้ไม่ได้แล้วนะท่านก็บอกต่อกันไปปากต่อปากนะครับสำหรับรายชื่อคลินิกและโรงพยาบาลที่ถูกบอกเลิกสัญญาท่านสามารถค้นหาได้ในเน็ตนะครับให้ลูกหลานช่วยค้นหาได้นะครับผมไม่สามารถจะ จะพูดให้ท่านฟังได้นะครับนี่เป็นข่าวสารที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะนะครับในการที่จะบอกให้คนอื่นที่ยังไม่ได้ใช้บริการได้ตั้งหลักตั้งตัวกันไปนะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ